บ้านหลังนี้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มานานกว่า 20 ปี แต่คืนนี้ หญิงสาวคนหนึ่งกลับเดินเข้าไปด้วยความสงสัย เธอไม่รู้เลยว่า ทุกก้าวของเธอ คือการปลุกสิ่งที่หลับไหลอยู่ในเงามืดให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นจากใต้พื้น และภาพในอดีตที่เธอไม่เคยจำได้กำลังจะกลับมาทำให้เธอรู้ความจริงทั้งหมด ความจริงที่โหดร้ายเกินกว่าคนธรรมดาจะรับไหว เรื่อง ความโหดร้ายถึงขีดสุด ZulmKiIntha ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงัด ลมเย็นพัดผ่านท้องนา กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกยังคงลอยอยู่ในอากาศ เสียงรองเท้าแตะกับพื้นโคลนดังเบาๆ อารีเดินอย่างช้าๆผ่านซากบ้านเก่าที่พังครึ่งหนึ่ง ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอหยุดยืนตรงหน้าประตูไม้ผุ สีของมันลอกจนแทบมองไม่ออกว่าเคยเป็นสีอะไร ประตูค่อยๆขยับเองช้าๆ เสียงเอียดเบาๆทำให้หัวใจเธอเต้นแรง ในห้องนั้นมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากฟ้าแลบที่ส่องลอดเข้ามาทางหน้าต่างแตก เธอก้าวเข้าไปหนึ่งก้าว กลิ่นควันและเลือดแห้งตีขึ้นมาจนต้องกลั้นหายใจ พื้นไม้เย็นเฉียบ แต่สิ่งที่ทำให้เธอสะดุ้ง คือเสียงลากบางอย่างที่อยู่มุมห้อง เธอหันไปช้าๆ เห็นเงาของชายคนหนึ่งนั่งอยู่กับพื้น มือของเขาเปื้อนเลือด และบนตักมีตุ๊กตาไหมพรมของเด็กผู้หญิง อารีสั่นไปทั้งตัว ดวงตาเธอเบิกกว้างเมื่อชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงฉาน ริมฝีปากขยับช้าช้าราวกับพึมพำอะไรบางอย่าง เธอก้าวถอยหลัง เท้าเธอเหยียบของบางอย่างนิ่มๆ เธอก้มลงดู แล้วหัวใจแทบหยุดเต้น มันคือมือของคนจริงๆ นิ้วทั้งห้ายังมีร่องรอยเลือดสดๆ เธอกรีดร้อง แต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนหายไปในความมืด ทันใดนั้น ชายคนนั้นลุกขึ้น เสียงหัวเราะเบาๆดังสะท้อนทั่วห้อง ราวกับมาจากทุกทิศทาง ฝนเริ่มตกหนัก ประตูปิดลงเองอย่างแรง อารีวิ่งไปที่หน้าต่าง แต่มีเพียงผ้าม่านขาดขาดปิดกั้นทางออก เสียงฝีเท้าเริ่มใกล้เข้ามา เธอหายใจแรง น้ำตาเริ่มไหล และในขณะที่เธอพยายามหันกลับไปมองอีกครั้ง เธอเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่หลังเธอ ใบหน้าของชายคนนั้นอยู่ใกล้จนแทบจะได้ยินเสียงลมหายใจของเขา ให้ฉันดำเนินต่อจากตรงนี้ไหมในตอนถัดไป โดยให้ถึงจุดพีคสุดของเรื่องก่อนจบ ลมหายใจของอารีติดขัด หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากกอก เสียงลมหายใจของชายคนนั้นอยู่ใกล้เสียจนรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆที่แตะต้นคอ เธอหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ห้องมืดสนิท เหลือเพียงเงาที่สั่นไหวตามแสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่าง เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากหลังตู้ไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่มุมห้อง อารีกัดฟันแน่น เธอเดินถอยช้าช้าจนหลังชนกำแพง มือของเธอสั่น แต่ก็พยายามควานหาวัตถุใดๆที่พอจะป้องกันตัวได้ เธอคว้าได้เศษไม้ปลายแหลม หัวใจเธอสั่นระรัว เสียงฝีเท้าหยุดลงอย่างกระทันหัน ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง อารีกลืนน้ำลาย ลมหายใจของเธอแผ่วเบา เธอพยายามเพ่งมองไปทางตู้ และทันใดนั้นเอง บานตู้ค่อยๆเปิดออก ภายในมีเพียงตุ๊กตาเก่าๆหลายสิบตัว แต่ทุกตัวถูกตัดหัว และหัวตุ๊กตาถูกเรียงไว้บนชั้นอย่างเป็นระเบียบ เลือดแห้งเกลืออยู่บนขอบตู้ เธอถอยหลังจนสะดุดขาเก้าอี้ ร่างของเธอล้มลง ไม้แหลมในมือกลิ้งตกพื้น ขณะที่เธอกำลังจะหยิบขึ้นมาอีกครั้ง เสียงหัวเราะดังขึ้นจากใต้พื้นบ้าน เสียงนั้นต่ำลึกและช้า เหมือนเสียงที่ผ่านผนังไม้ขึ้นมาโดยตรง อารีเอามือปิดหู แต่เสียงนั้นยังแทรกเข้ามาในหัว มานี่สิ ที่นี่มีของของเจ้าอยู่ เธอส่ายหน้า น้ำตาเริ่มไหล ใคร ใครพูด แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาและเสียงไม้ลั่น เธอมองไปที่พื้น ตรงกลางห้องมีฝาไม้สี่เหลี่ยมเล็กๆ เหมือนประตูลงใต้ถุน มันค่อยๆขยับขึ้นทีละนิด เสียงดังแอดเบาๆดังพร้อมกับกลิ่นเหม็นคาวเลือด เธอก้าวถอยอีกครั้ง แต่ประตูทางเข้าที่หลังกลับปิดแน่น เสียงฝนข้างนอกกลายเป็นเสียงกระแทกดังระรัว เหมือนฟ้ากำลังโกรธ ฝาไม้เปิดออกจนสุด และเงาดำหนึ่งโผล่ขึ้นมา ชายคนนั้น ดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากเปื้อนเลือด และในมือของเขามีรูปถ่ายขาดครึ่งหนึ่ง เขายื่นรูปนั้นให้เธอ อารีมองด้วยความตกใจ ในรูปนั้นเป็นภาพแม่ของเธอ และเด็กผู้หญิงอีกคนที่ยืนอยู่ข้างๆ เด็กคนนั้นคือเธอเอง นี่มัน รูปของฉัน เสียงของเธอสั่น ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ ใช่ แม่ของเจ้าเคยอยู่ที่นี่ และเธอไม่เคยจากไปจริง ไม่เคยจากไปจริง คำพูดนั้นเหมือนคมมีดแทงเข้าหัวใจ อารีมองรอบห้องอีกครั้ง ภาพความทรงจำในวัยเด็กผุดขึ้นมาอย่างช้าๆ บ้านหลังนี้ เธอเคยมา และเธอจำได้ว่า เคยมีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ เสียงหัวเราะของชายคนนั้นดังขึ้นอีก เจ้าจำได้หรือยัง ว่าเธอทำอะไรไว้ อารีสายหน้าแรงๆ ไม่ ฉันไม่รู้ แต่ในหัวของเธอกลับมีภาพวูบหนึ่ง ภาพของเด็กหญิงเล็กๆนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพของผู้หญิงคนหนึ่ง เลือดไหลนองเต็มพื้น และมือของเด็กคนนั้นถือมีดเล่มเล็กๆ อารีเริ่มหายใจไม่ออก เธอถอยจนชิดกำแพง ชายคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เธอคือคนที่ฆ่าแม่ของตัวเอง เธอร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง ไม่จริง ฉันไม่ทำ น้ำตาไหลพราก เสียงหัวเราะนั้นกลับยิ่งดังขึ้น เสียงสะท้อนจากทุกทิศทางราวกับบ้านทั้งหลังมีชีวิต ไฟฟ้าแลบอีกครั้ง แสงสว่างวาบเผยให้เห็นใบหน้าของชายคนนั้นชัดเจน แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น อารีเห็นบางสิ่งที่ทำให้เธอแทบเป็นลม ใบหน้าของเขาเหมือนพ่อของเธอ พ่อ เธอกระซิบเสียงแผ่ว ชายคนนั้นยิ้ม ใช่ พ่อของเจ้า ที่เธอปล่อยให้ตายอยู่ตรงนี้ อารีกรีดร้องสุดเสียง เธอวิ่งไปที่ประตู ทุบมันอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม้ไม่ขยับ มือของเธอเต็มไปด้วยเลือดจากแรงกระแทก เสียงฝีเท้าพ่อของเธอใกล้เข้ามา อย่าหนี ยังมีบางอย่างที่เจ้าต้องเห็น เธอหันกลับและเห็นเขาชี้ไปที่มุมห้อง ที่นั่นมีโลงไม้เล็กๆวางอยู่ เธอจำได้ทันทีว่ามันคือโลงที่เคยอยู่ในงานศพของแม่ เธอสั่น ไม่ อย่าบังคับให้ฉันดู แต่ประตูโลงค่อยๆเปิดออกเอง ภายในโลงมีศพของผู้หญิงที่สวมชุดขาว ดวงตาเปิดกว้าง ริมฝีปากแห้งแตก และบนมือของศพนั้น มีตุ๊กตาไหมพรม ตัวเดียวกับที่เธอเห็นตอนแรก เธอทรุดลงกับพื้น มือของเธอสั่น และเสียงของพ่อดังขึ้นอีกครั้ง แม่ของเจ้ายังอยู่ที่นี่ เธอรอคำขอโทษจากเจ้า อารีร้องไห้ เสียงสะอื้นของเธอดังก้องในห้อง เธอยกมือไหว้ทั้งน้ำตา แม่ หนูขอโทษ หนูไม่ตั้งใจ ทันใดนั้น ลมแรงพัดเข้ามาในห้อง หน้าต่างเปิดกระแทกผนัง ไฟจากฟ้าแลบสว่างจ้า และศพในโลงค่อยๆลุกขึ้นช้าๆ อารีตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เธอพยายามถอยหนี แต่ขาเธอขยับไม่ได้ เหมือนมีมือเย็นๆจับไว้แน่น ศพของแม่เดินเข้ามาใกล้ ผมยาวของเธอปิดหน้า เลือดหยดจากปลายผมลงพื้น เสียงฝีเท้าแต่ละก้าวชัดเจนในความมืด แม่ของเธอยื่นมือมาจับแก้มอารี สัมผัสนั้นเย็นเฉียบจนเจ็บ เธอพยายามจะพูด แต่เสียงของแม่ดังขึ้นแทน ลูก เจ้าลืมทุกอย่างไปได้อย่างไร น้ำตาไหลอาบแก้ม อารีสั่น ภาพเหตุการณ์ในอดีตกลับมาอีกครั้ง เสียงทะเลาะของพ่อกับแม่ เสียงร้องไห้ของเธอ เสียงของมีดตกพื้น เธอจำได้หมดทุกอย่าง เธอเป็นคนผลักแม่ แม่ล้มศีรษะกระแทกโต๊ะ เลือดไหลไม่หยุด และเธอหนีออกจากบ้าน ปล่อยพ่อให้อยู่กับศพนั้นเพียงลำพัง ความทรงจำพุ่งเข้ามาอย่างรุนแรงจนเธอแทบหมดสติ เสียงของพ่อดังขึ้นอีกครั้ง นี่แหละ ความโหดร้ายถึงขีดสุดของเจ้า เธอร้องไห้ ล้มลง ภาพของพ่อและแม่ค่อยๆหายไปในอากาศ แต่เสียงหัวเราะยังคงดังสะท้อนในหัวเธอ อารีพยายามลุก แต่ร่างของเธอหมดแรง เธอมองไปรอบๆห้อง ทุกอย่างกลับมาเงียบเหมือนเดิม ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงกลิ่นเลือดจางๆที่ยังคงลอยอยู่ในอากาศ และรูปถ่ายที่ตกอยู่บนพื้น รูปนั้น ตอนนี้มีรอยเลือดเปื้อนเต็มไปหมด อารีหยิบมันขึ้นมา ในรูปนั้นตอนนี้ ไม่ใช่ภาพของเธอกับแม่อีกต่อไป แต่เป็นภาพของเธอยืนอยู่ข้างศพของแม่ โดยมีรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูเธออีกครั้ง เธอหันกลับไปช้าๆ และเงานั้นกำลังยืนอยู่หลังเธออีกครั้ง เรื่องยังไม่จบ ต้องการให้ฉันเขียนตอนต่อไปไหม เพื่อไปถึงจุดสุดท้ายของความหลอนและความจริงของอารี อารียืนนิ่ง ร่างของเธอสั่นสะท้าน เงาที่อยู่ข้างหลังค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้า จนยืนอยู่ตรงหน้าเธอในที่สุด เงานั้นไม่มีใบหน้า มีเพียงรอยเลือดเป็นเส้นยาวลากผ่านกลางศีรษะ มันค่อยๆเอื้อมมือมาจับไหล่ของเธอ สัมผัสนั้นเย็นเยียบ เหมือนน้ำแข็งที่ซึมเข้ากระดูก อารีหายใจแรง เธอพยายามพูดแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เงาพูดด้วยเสียงที่เหมือนก้องจากก้นบึ้งของบ้าน เจ้าหนีไม่ได้อีกแล้ว เธอสั่นหัว น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันขอโทษ ฉันจำได้หมดแล้ว ได้โปรดปล่อยฉันไป เงานั้นนิ่ง ก่อนค่อยๆยื่นสิ่งหนึ่งมาให้เธอ เป็นตุ๊กตาไหมพรมสีซีด ตัวเดิมที่เธอเคยเห็นในมือของพ่อ คืนให้เขา เสียงนั้นพูดช้าๆ และเจ้าจะเป็นอิสระ อารีก้มมองตุ๊กตา มือของเธอสั่น แต่เธอก็รับมันไว้ กลิ่นฝุ่นและเลือดแห้งคลุ้งขึ้นมาทันที เธอก้าวไปยังโลงศพของแม่ หัวใจเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่มีความกลัว มีเพียงความเศร้าและความรู้สึกผิด เธอค่อยๆวางตุ๊กตาไว้บนมือของศพ แล้วพูดเสียงแผ่วเบา แม่ หนูขอโทษ หนูคิดถึงแม่ ทันใดนั้น ลมเงียบลง เสียงฝนหยุด ไฟจากฟ้าแลบดับหายไป ในห้องเงียบสนิท อารีรู้สึกถึงอุณหภูมิที่อุ่นขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนมีใครโอบไหล่เธอไว้เบาๆ เธอหลับตา น้ำตาไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง ห้องนั้นกลับว่างเปล่า ไม่มีศพ ไม่มีเงา ไม่มีเลือด เพียงแสงแดดยามเช้าส่องลอดหน้าต่าง และกลิ่นดอกไม้จางๆลอยอยู่ในอากาศ อารีเดินออกจากบ้าน เธอมองกลับไป บ้านหลังนั้นดูเก่าทรุดโทรม แต่ตอนนี้เงียบสงบ เหมือนทุกอย่างที่อยู่ในนั้นได้หลุดพ้น เธอก้าวเท้าผ่านทุ่งนา ลมอ่อนๆพัดผ่านผม เธอหันมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้นทีละนิด แสงสีทองแตะยอดหญ้า เหมือนโลกทั้งใบเริ่มหายใจอีกครั้ง เธอยกมือจับสร้อยที่คอ ที่นั่นมีรูปเล็กๆของแม่ เธอยิ้ม หนูจะไม่ลืมอีกแล้ว เสียงลมแผ่วเบาผ่านใบไม้ คล้ายกับเสียงของแม่ที่ตอบกลับมา ลูกทำได้ดีแล้ว อารีหลับตา ยิ้มอย่างสงบ และก้าวเดินต่อไปในแสงตะวัน โดยทิ้งอดีตทั้งหมดไว้เบื้องหลัง บ้านหลังนั้น เงียบสงัดอีกครั้ง ประตูไม้เก่าปิดสนิท และในแสงแดดยามสาย ตุ๊กตาไหมพรมที่วางอยู่บนพื้น ดูเหมือนจะยิ้ม